สวัสดีครับวันนี้สนามพระอินทราชาของเรา ขับนำเสนอเซียสนาครับเซียสนาลำนี้ครับเป็นของพี่พลบินต่ำ ปีกประมาณเมตร เท่าไหร่นะครับ ประมาณเมตร 40ครับมีแฟลปมีอะไรเรียบร้อยทุกอย่างครับ บินโดยพี่พลบินต่ำนะครับ โอเคพร้อมครับ ครับวันนี้สนามเราลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ ลักษณะของพระอินทร์ จะเป็นลักษณะสนามชายเมืองนะครับไม่เชิงเรียกว่าบ้านนอกเท่าไหร่หรอกครับ ครับสนามกว้างขวางครับ เครื่องบินลำเล็กๆที่คนนั่งได้หรือ ที่เขาเรียกอะไรล่ะ L19 หรือไงนะครับผมคิดว่าสามารถลงสนามนี้ได้สบายๆนะครับ ครับเซียสนาลำนี้ครับไม่ทราบจากค่ายไหนนะครับ
SMS ครับ
ครับ แล้วก็ ครับปึ๊บ ครับ ครับพี่พลบินต่ำคือลักษณะอาการท่านก็คือบินต่ำๆเนี่ยครับห่างจากพื้นไปประมาณอย่างเงี้ยนะครับเลยได้รับฉายาว่าพี่พลบินต่ำนะครับ ปกติแล้วตัวนี้ท่านไม่ค่อยได้บินเท่าไหร่นะครับแต่จะพี่พลท่านจะชอบพวกเจสพวกอะไรพวกนี้ครับ แรงเร็วครับ แต่ก็ยังบินต่ำเหมือนเดิมครับ ครับขอดูตอนลงหน่อยครับอ้าวครับ ครับเดี๋ยวเราดูลักษณะการลงนะครับ ครับ โรยตัวลงมา นี่สิครับ ครับ โอ้โห เยี่ยมจริงๆเลยครับท่านใดผ่านมาละแวกประตูน้ำพระอินทร์นะครับเชิญนะครับ สนามพระอินทร์ยินดีต้อนรับขอบคุณครับสวัสดีครับ